มอสโก เมืองหลวงของรัสเซีย ที่มีสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังอย่างจัตุรัสแดง หรือพระราชวังเครมลิน แค่สองชื่อนี้ก็น่าสนใจมากๆแล้ว ในวันนี้พวกเราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับสถานที่ท่องเที่ยวในเมืองมอสโกแห่งนี้กันค่ะ วิหารเซนต์ซาเวียร์ วิหารโดมทองที่ใหญ่ที่สุดในรัสเซีย ของนิกายออร์โธดอกซ์ ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำมอสโก สร้างในสมัยพระเจ้าซาร์อเล็กซานเดอร์ที่ 1 เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งชัยชนะ แด่พระเป็นเจ้าที่ปกป้องรัสเซีย ให้รอดพ้นจากสงครามนโปเลียน จัตุรัสแดง จัตุรัสกลางเมืองมอสโก โดยพระเจ้าอีวานที่ 3 มีอายุราวๆ 600 ปี ที่ลานแห่งนี้มีการจัดกิจกรรมต่างๆ มากมาย งานเฉลิมฉลองทางศาสนา หรือว่าทางการเมือง โดยทุกๆวันที่ 9 พฤษภาคมของทุกปี จะเป็นวันแห่งชัยชนะ
มหาวิหารเซนต์บาซิล สถาปัตยกรรมที่เป็นสัญลักษณ์สำคัญของมอสโก สร้างโดยซาร์อีวานที่ 4 เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานแสดงถึงชัยชนะเหนือมองโกล จุดเด่นคือเป็นโดมรูปหัวหอม สีสันสดใส ลักษณะคล้ายๆกับเทียน ที่มีแสงเปลวเทียนส่องแสงอยู่ด้านบน อีกทั้งยังได้รับเลือกให้เป็นมรดกโลกจากยูเนสโกอีกด้วย
พระราชวังเครมลิน ป้อมปราการศูนย์กลางทางประวัติศาสตร์แห่งมอสโก อดีตเคยเป็นที่ประทับของซาร์จักรพรรดิของรัสเซีย แต่ปัจจุบันได้กลายเป็นทำเนียบรัฐบาลของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ ปูติน ปัจจุบันเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมได้ ภายในพระราชวังมีทั้งโบสถ์ วิหาร พิพิธภัณฑ์ คลังอาวุธ หอคอย ป้อมปราการ วิหาร โบสถ์อัสสัมชัญ หอสูงยอดแหลม ประตูสำคัญ และโดมอีกมากมาย โบสถ์อัสสัมชัญ โบสถ์เก่าแก่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นสถานที่จัดพิธีราชาภิเษกของกษัตริย์ทุกพระองค์ มีทั้งหมด 5 ชั้น สวยงามทั้งภายในและภายนอก ด้านในมีภาพเฟรสโกและภาพไอคอน Sparrow Hill หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ Lenin Hill เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เราสามารถเห็นเมืองมอสโกได้ทั้งเมือง เคยเป็นสถานที่ที่เลนิน ผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์ชื่อดังพักอาศัยอยู่ด้วย ปัจจุบันมีรูปปั้นเลนินอยู่ในบริเวณนี้ อีกทั้งที่นี่ยังเป็นสถานที่ตั้งของมหาวิทยาลัยมอสโก ถนนอาร์บัต ย่านถนนคนเดินที่เก่าแก่ เต็มไปด้วยร้านค้า ร้านอาหารต่างๆ ในย่านนี้เราจะได้เห็นภาพศิลปะสวยๆจากศิลปิน
พวกเรา We R World Tour ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมวิดีโอดีๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ